น้ำ ยังเจ็บคออยู่เลย ห้าวันเจ็บร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้ก็เจ็บประมาณเอ่อแปดสิบเปอร์เซ็นต์ข้ามปาน โอ้ควันออกเลย เย็นมาก
เออ
นี่เราก็รับประทานอาหารเช้าเสร็จไปแล้วเราจะไปกินแม็กต่อไม่ใช่ล้อเล่น
ไม่เร็วนะขอถึงที่แค่สองชิ้น
เดี๋ยวเอาปะล่ะเอาก็เดินไป เดี๋ยวเราก็จะไปปราสาท Edinburgh กันโอ้ยเดินขึ้นเนินอีก วันนี้จะขยับคอไม่ได้แต่อยู่นิ่งๆเหมือนกัน คือตอนเดินไม่เท่าไหร่หรอกตอนใส่ของอะไรเงี้ย มันต้องขยับคออย่างเงี้ยโอ้ย เอ็นหัวไม่ได้ต้องคอตั้งๆไว้
ต้องกินต้องเดินขวา
งั้นถ้าไม่กินก็ตรงไปเลย
ตรงเลยก็ตรงเลย ไม่มี
รถเมล์ที่นี่จะเป็นสีเนี่ย
สีขี้
สีนั่นด้วยแดงแดงแบบ เลือดหมู
เอ้า
ประเด็นก็คือมันไม่สวยเข้าใจไหม ใช่ไหมป่ะ <laughs> มันสวยตรงไหนนี่ฉันฉันสวยกว่า
เหี้ยเลย
เอาล่ะตอนนี้เราก็มาถึงกับปราสาทแล้วเรากำลังตัดสินใจว่าจะเข้าไปดีหรือเปล่าเข้าไปนะ เข้าไปกัน โอ้ยเย็นเหลือเกินเจ็บมือเจ็บเล็บเจ็บทุกอย่าง เจ็บคอด้วย
โค้ชถ่ายโค้ชที่มาที่มันมีคน
ตอนนี้เราก็เปลี่ยนใจไม่เข้าปราสาทแล้วแถวยาวเกินไปใช่ไหม มานั่งกินแทนแล้วเดี๋ยวจะไปขึ้นภูเขาแทนเปลี่ยนจากปราสาทภูเขาเพราะฟรี เราเน้นฟรีเราจะเสียตังค์กับการกินแทน ไม่หายเมื่อยคอเลย ประเด็นหลักคือคิวยาวโอเคอ่านเพิ่มไปแล้วจะได้รู้เรื่อง อันนี้มาอยู่ร้านดังที่นี่เดี๋ยวดูว่าจะรสชาติเป็นอย่างไร มื้อเย็น เค เอฟ ซี บอกมื้อเย็นล่วงหน้า ไปให้แม่ไป
Ajinomoto.
เห็นไหมเขาปั๊มถูก แล้ว you can put it there.
Thank you.
Sorry. Thank you.
Okay, maybe I'll just put it here. It will be much better.
Yeah.
Thank you.
Enjoy your meal.
Yep.
Yes.
เอาขนมปังไปด้วยก็ได้ให้กิน อืม
น่ากลัวไหม
ไม่ทำไมจะเข้าไปดูเหรอ
ให้ขายซีดีแบบแรมาก
ใช่เข้าไปดูก็ได้แต่มึงถือน้ำระวังด้วย
Tomar aquela gelada.
เป็นว่า
โอ้ เหี้ย
อ่ะทุกคนนั้นจะเรากินอาหารเสร็จแล้วเราเลยตัดสินใจว่าเราจะมาขึ้นเขา ลงห้วยกันหลังจากดูภาพใน ไอ จี เราใช้วิธีเที่ยวตาม ไอ จี ที่มีดาราชื่อใครนะแฟนบี้สุกฤตถ่ายไว้ สวัสดีครับแฟนบี้ อะไร ถ้าทาง จะอีกยาวไกล แต่วิวสวยน่าดู ไปดูกัน ตอนนี้เราก็มาถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการเดินทั้งหมดแล้ว ที่ยากคือพื้นมันลื่นมากมาย เมื่อกี้ฝรั่งก้นจ้ำบะด้วยคนหนึ่ง แต่เราจะสู้ต่อไป ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ปีนขึ้นไป โอ้ย ซึ่งเราพักน้องเราวิ่งขึ้นไปแล้วนะ เพราะเราพักบ่อย จะถึงไหมเนี่ยวันนี้ แต่มาถึงขนาดนี้ย้อนลงก็เสียดายนะ เอาไปถึงยอดแล้วกัน ไป เอาแล้วทุกคนหลังจากเราไปเอ่อตะลุยปีนเขา ทรหดมา ได้รูปถ่ายแสนสวยงามออกมา <laughs> เราก็มาหาอะไรกินมื้อเย็นเพื่อเป็นการเติมพลัง เป็นผับแห่งหนึ่ง ซึ่งดูแล้วรอบๆนี้อาจจะดูไม่เหมือนผับแต่ความจริงผับอยู่ข้างในนี่นะข้างนอก ข้างในนี่แน่นเน่าเฟะแบบยิ่งกว่าผับตะโกนสั่งอาหารกันเลยทีเดียว ในหน้าข้างนอกมีความสงบสุขมากเดี๋ยวรออาหารมา อาหารผับมื้อค่ำไก่ทอด fry ทอดแล้วก็ fry ไม่ต่างกันเลย เนื่องจากพระอาทิตย์ตกดินเร็วเหลือเกิน เราเลยเหลือเวลาเยอะมากเราเลยจะมาเล่น เอฟ เอ็ม เป็นผู้จัดการทีม แอสตันวิลล่าต้องได้แชมป์ใช่ไหม กี่มา พรุ่งนี้เราก็จะกลับเบอร์มิงแฮมด้วยรถไฟที่นั่งแบบธรรมดา เป็นเวลาสี่ชั่วโมง <laughs> ดูว่าจะเป็นอย่างไรกัน เบอร์มิงแฮมแสนสวยรอเราอยู่